ค่ะพี่น้องคะวันนี้เราต้องมาตามเรื่องน้ำกันเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นกับโคราชหลังจากที่ปีห้าสามน้ำท่วมไปครั้งนั้นอาทิตย์เดียวทุกอย่างจบไปทันทีแต่ครั้งนี้ภายในหนึ่งอาทิตย์มันมาสามครั้งแล้วก็ท่วมสามครั้งแต่ในขณะที่พี่น้องชาวพิมายยังท่วมอยู่แล้วหลายอำเภอยังท่วมอยู่ ที่นำมาให้พี่น้องได้ดูก็คือเป็นบ่อสูบกลับ นะคะของเทศบาลนะคะหรือของจังหวัดนครราชสีมาน้ำใช้จากครัวเรือนและโรงอุตสาหกรรมของคนในโคราชจะไปอยู่ที่บ่อบำบัดนะคะแล้วก็ถูกสูบกลับมาเป็นน้ำดีมาลงตรงนี้ซึ่งจะเห็นว่าในขณะที่เรากำลัง ปั่นน้ำเสียให้สูบกลับอยู่นั้น บ่อตรงนี้มันปิ่มอยู่แล้วพี่น้องคิดว่า มาอีกนิดเดียวท่วมไหม ซึ่งบ่อน้ำเสียมันอยู่อีกฟากหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบ่อน้ำเสียแล้วจะมาปั่นหรือว่ากันกองให้มันเป็นน้ำที่ดีแล้วพร้อมจะปล่อยออกไปตรงนี้เราเรียกว่าบึงทะเลสมัยก่อนแล้วก็จะมีอบตหัวทะเลอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีหมู่บ้านเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องคะ โคราชมีแหล่งรับน้ำเยอะแยะแต่ว่าเราไม่ได้รับการพัฒนาเหมือนกับด้านขวามือนะคะด้านขวามือเต็มไปด้วยหญ้าเต็มไปด้วยป่าไปด้วยรกอันนี้คือไม่ได้พัฒนาถ้าเราพัฒนาอีกนิดนึงเป็นบ่อเก็บได้อีกเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่างบประมาณต่างๆที่มีเราไม่ได้นำมาใช้ ปัญหาที่เกิดของโคราชก็คือน้ำมาเมื่อไหร่ท่วมทันทีมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้เราจะไปเป็นจุดพี่น้องต้องตามดูเพราะว่าสายน้ำลำตะคองเป็นสายน้ำที่สำคัญของคนโคราชเดี๋ยวตามดิฉันมาค่ะเดี๋ยวไปบ่อสูบกลับกันค่ะ นี่เราจะมาดูบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะเป็นต้นเขาบอกว่าต้นกักเก็บน้ำใช้ในครัวเรือนและน้ำในโรงงานคือประชากรในโคราชทั้งหมดใช้น้ำแล้วจะถูกส่งมาตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าบ่อบำบัดน้ำเสีย คล้ายๆกับของคลองด่านแต่คลองด่านมันไม่สำเร็จแต่ของโคราชได้เกิดขึ้นตรงนี้ซึ่ง บำบัดเสร็จเป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็ปล่อยลงไปสักครู่นี้ที่เราพาไปดูนะคะอันนี้คือต้นทั้งหมดเนื้อที่ประมาณเยอะมากค่ะหลายพันไร่นะคะแต่ก่อนเขาเรียกว่าบึงทะเลตอนนี้ทางราชการก็ ล้อมรั้วไว้ทั้งหมดเพราะว่าสมัยก่อนนี้ เวลามีฆาตกรรมเกิดขึ้นเขาบอกว่าฆ่าหมกบึงทะเลตรงนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่าคนโคราชจะรู้ว่าถ้าใคร มาเที่ยวหัวทะเลนี้ ตรงนี้เป็นสถานที่อันตรายคือมีการฆ่ากัน บ่อยขึ้นแล้วก็มีชาวบ้านมาจับสัตว์น้ำแล้วเอาไปขายซึ่งสัตว์น้ำตรงนี้เราไม่สามารถจะบริโภคได้แต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่นี้เต็มไปด้วยสารเคมีทั้งนั้นใช่ไหมคะทั้งปรอททองแดงดีบุกสารพัด เพราะว่ามันเกิดจากน้ำเสียของคนเมืองในโคราชที่จะต้องมาลงตรงนี้ทั้งหมดเราเรียกว่าบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ และอีกฟากหนึ่งนะคะเป็น ที่ว่างเปล่าแต่ถ้าจะมีการพัฒนานะคะตรงนี้ก็จะได้อีกเป็นแหล่งตรงนึงแต่ว่า ไม่ได้รับการพัฒนาปล่อยปล่อยทิ้ง ถ้าจะกลับเก็บน้ำได้น้ำเป็นน้ำที่สะอาดได้ก็ได้แต่ว่า ทางตรงนี้รู้สึกว่าจะยกให้อบตหัวทะเลนะคะก็เลยไม่ได้รับการพัฒนาก็ปล่อยให้เป็นที่รกร้างแทนที่จะขุดบ่อให้มันลึกแล้วก็เก็บเก็บน้ำที่สะอาดได้อีกบ่อหนึ่งก็ไม่ทำไม่รู้ว่าเอางบประมาณไปใช้อะไร พี่น้องคนโคราชก็คิดเอาก็แล้วกันคนไหนไม่เคยเห็นบ่อบำบัดน้ำเสียของโคราช แล้วก็บำบัดซะก่อนก่อนที่จะเอาไปทิ้งนะคะ ได้เห็นแล้วว่าวันนี้รายการสมัชชาพาท่านมาดูและจะพาไปดูอีกว่าน้ำที่ ไหลทะลักทะลวงในโคราชมันไปไหนไม่ได้เลยเพราะอะไรเดี๋ยวตามไปดูนะคะวันนี้เราจะไปเรื่องน้ำกันค่ะ ไอ้ลิม อะไรนะ เคียงบึงอะไรนั่นแหละ โอ้ร้านอาหารน้ำท่วมมันทำอาหารอร่อยน้ำท่วม เรียบร้อยเลย
ตอนมาเดินออกมาตอนตอนไปได้เดินสวนน้ำ สองวันน่าจะลด
ประมาณสองสามวันถ้าถ้าถ้าไม่ปล่อยน้ำมานะครับถ้าดูจากเพราะเมื่อคืนมันมันลงมาเยอะแล้วเนี่ย บอกบอกเรือทหารเขาเขาไส้อะไรเรื่องเพราะว่าเราจะตีโค้งขึ้นไปน้ำมันน้ำมันไหลลง คือน่ะเหล็กเหล็กตัวตัวขวางน่ะ มิดเลย
มิดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ตอนนี้มันลงได้ดูจากสภาพกำแพงบ้านน่ะลงมาเยอะ
น้ำสูง ประมาณสามสิบ ก็นี่ดูดูขอบเสาไฟนี่ก็ได้
บอตี้ได้ ปที่หนึ่งหนึ่งสอง พี่จะไปลงตรงไหนครับ พี่สองคนไปลงที่ไหนครับ
ซอยข้างหน้าแล้วเลี้ยว
ซอยไหน
ก็
เลี้ยวขวาแล้ว
ขวา
ซอยไอ้สนามเล่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่รถจอดเยอะๆอ่ะ
ไม่ต้องไปบ้านที่เดอะมอลล์นะ
นี่แหละครับ
ขวาครับผม
เอาเลยน้ำมันยังมาอยู่
อันนี้ไม่ค่อยได้หรอกมันไม่ใหญ่ตรง
ไอ้สามแยกข้างในเมื่อวานนะตีแรงห่าง
แยก
ตีพึบเลย กำลังเติม ออกไหมครับออกไหมครับ อ๋อไม่เปล่าเลย
อ๋อหนูเพิ่งเข้าบ้านครับพี่
ใช่ตรงไอ้ตรงสามแยกน้ำแรงอ่ะ
มันมันกำแพงมันพัง ใช่เมื่อวานผมไปไล่ตรงที่กำแพงมันล้ม เอาเรือใหญ่มาไปเจอข้างหน้าทำไมน้ำแรงโอ้โหล้มหมดเลย
แล้วมันกลางคืนด้วยเลยไม่วิ่งเลย
<laughs> ได้หันเรือกลับหมดเลย
เลยอ้อมออกไปทางเก่าคืน
ตรงคนเสื้อแดงก็ได้ครับ
บ้านบ้าน
บ้านหลังไหน
นี่ครับ
อ่าตรงคนเสื้อแดงอ่า
เสื้อแดง นั่นนั่นโดดเลยน้ำแรง
ตรงต้นต้นมะม่วงนี่ก็ได้ครับรั้วกำแพงนี่เลยครับ
บ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ตรงนี้น้ำแรงอ่ะ
ชูมือหน่อยเร็ว วิทย์
หมวยหมวยมารับตรงนี้
ออกมาผมวิ่งวิ่งวิ่งไปแค่ถึงแค่น้ำ